วันนี้พาเพื่อนๆมาชม เพื่อนๆจ๋าวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ต้นข้าวโพดนะคะกำลังจะ อ่านี่ค่ะกำลังจะโตกำลังจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ ทุกคน ปลูกข้าวโพดตามสายคลองที่ ฝั่งคะนานะคะ ทุกคนข้างหน้าข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนาข้าวนะคะ ทุกคน นะคะ สวยงามมากเลยค่ะกำลังเป็น เม็ดขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนอันนี้เราก็จะปลูกสวนผสมกันนะคะ ทุกคน ผ่านมา แถวสวน เกษตรกรแม่ชาวไร่ชาวนาเรานี่แหละค่ะ ทุกคนเพื่อนๆนี่แหละค่ะมาดูเมล็ดพริกนะคะ พริกมีหลายสายพันธุ์นะคะพริกกะเหรี่ยงก็มีพริกขี้หนู มีหลายชนิดนะคะ ที่ปลูกเป็นสวนผสมด้วยกันนะคะ ทุกคน ไม่รู้จะชัดเจนหรือเปล่านะคะเนาะเพราะว่ามันแดดเหลือเกินค่ะทุกคน นี่แหละค่ะพาเพื่อนๆมาชมพริก มีหลายหลากชนิดนะคะ ชื่อว่าพริกนี่ก็มีรสชาติที่เผ็ดนะคะ ทุกคนเผ็ดทุกคนนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ลองชิมได้ค่ะ พริกทุกพริกทุกชนิดเผ็ดหมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สวยงามนะคะปลูกไว้หน้าฝนมันก็จะสวยงามอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างถนนนะคะ ข้างถนนในในทุ่งนาของเรานะคะนี่ค่ะ ของเพื่อนบ้านจะไม่ใช่ของเรา อันนี้ก็จะมีพริกนะคะ อู้ยเป็นจะเป็นจะกินกับ กับส้มแซ่บนะจ๊ะเพื่อนๆตรงนี้ เอาเบิ้งบัก ข้าวโพดน้ำค่ะ ข้าวโพดทำไมข้าวโพดทำไมเขาเรียกหมอย <laughs> ดูสิคะกำลังสวยเลยค่ะสมัยก่อนที่เราปลูกเราก็จะมาอ่าไดผมให้เขานะคะเป็นเด็กๆเราปลูกพ่อแม่เราปลูกข้าวโพดไว้ที่สวนนะคะเราก็จะมาทำอ่าถักเปียให้เขานะคะ นี่นะคะ พาเพื่อนๆมาชมข้าวโพดสวยงามแล้วพาจะพาเพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะถ่ายทำ ทางนี้มันก็ไม่แดดมากแต่ว่าเรา ยังไงเราก็ต้องถ่ายทำ ไปตามแดดอยู่แล้วนะคะนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ข้าวโพดสวย นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ มาดูมาชมกันนะคะพาเพื่อนๆมาดูความสวยความงาม ของชาวไร่ชาวสวนชาวไร่ชาวนาของเรานี่นะคะเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวนของไทยเรานี่แหละค่ะ เราก็จะปลูกข้าวด้วยแล้วก็จะปลูกข้าวโพดแซมไปด้วยแล้วก็ปลูกงาพอ แซมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลายผักผักรวมชนิดหลายชนิด เนี่ยค่ะมีประโยชน์ พื้นดินไม่ให้มีที่ว่างนะคะทุกคน ข้าง ถนน ฝั่ง ข้างถนนนี้ก็จะมี พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ความคิด สร้างสรรค์ ทำให้เรา พื้นที่มีประโยชน์ ปลูกไว้กินกันนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นข้าวค่ะนะคะ สวยงามนะคะตามธรรมชาติของเรา มีเสียงนก ร้อง ตามท้องไร่ท้องนาของเรานี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็น งานะคะ งาที่กำลังจะ เป็นลูกพอดีเลยค่ะมีดอกแล้วก็มีฝัก นี่แหละค่ะบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาของเราจ้าทุกคน